สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตนะครับสั้นๆของ7บาปนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่9โมงนะครับจนถึง10โมงนะ เป็นอัปเดตวันที่9นะครับผมก็คือวันอังคารนะครับพรุ่งนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันที่อัปเดตแรกนะครับผมอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นขายของเลยนะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นRepackage นะครับสุ่มตู้พิเศษนะครับFestival นะครับของ g o t e r นะ ก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งเซตเนี่ยก็คือ 800 กว่าบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นตู้ rate up นะครับที่อยู่ข้างๆตู้โกเทอร์ปกตินะ ก็ถ้าเกิด ใครอยากจะ สนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ราคารวมทั้งหมดเนี่ย3 step เนี่ย800 กว่าบาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมภารกิจกิจกรรมบรรลุเป้าหมายนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 22 นะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ จะมีขึ้นใน quest นะครับผมอยู่ในหัวข้อ กิจกรรมทางด้านซ้ายมุมซ้ายบนนะครับ ถ้าเป็นในหน้าโรงเตี๊ยมนะ สามารถไปดูกันได้ที่นั่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะ re เป็นวันๆนะครับ เป็นเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะวันละ2 quest นะครับ9จนถึงวันที่ 22เนี่ยก็จะมีวันละ2 quest นะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะมีของอัปเกรดตัวละครแล้วก็อัปเกรดอาวุธเยอะแยะเลยนะอย่าลืมไปเก็บสะสมกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรม PVP นะ Chaos Season 4 นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ จนถึงวันที่ 29 นะ นะเรียกว่า 15 ใช่ไหมจริงๆเอาไปรวมอัปเดตหน้าก็ได้นะ เพราะว่า วันที่ 15 เนี่ยมันอาทิตย์หน้า จริงๆเอาไปไว้อาทิตย์หน้าก็ได้นะ คือไม่แจ้งกันไกลมากเลยนะครับสำหรับArena Hero ไม่ใช่ Arena Hero ศึก Chaos นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับว่าอันดับนะครับได้เพชรตามนี้นะครับผมนะ อย่างมากสุดเนี่ยผมทำได้เนี่ยก็คงจะอันดับ 10% นะครับ ได้ 40 เพชรนะ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ในวันที่ 15 นะสำหรับ Arena Chaos นะครับ ต่อไปนะครับ dungeon รางวัลใหญ่โซกาเรส Festival นะครับ ใบไม้ผลิและการตา part 1นะครับผม มันน่าจะเป็น part 2แล้วไหมไม่น่าจะใช่ part 1นะ นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ จนถึงวันที่ 16 นะ ก็อยู่ในพิเศษนะครับหอคอยโซกาเลสนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เข้าได้วันละครั้งนะ ใช้พลังงานแค่1นะครับ reset ทุกๆบ่าย2นะครับ ในกล่องเขาจะมีการันตี1เพชรนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไป เล่นกันด้วยนะครับหนึ่งต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านนะครับ ใครที่ขาดจี้ก็สามารถใช้ทองนะครับ ไปบริจาคให้หมู่บ้านเพื่อรับจี้ได้นะ ถึงแม้ว่าจะได้จี้เดียวก็ตามนะครับ เริ่มวันที่ 15 เหมือนกันนะ คือบอกก่อนล่วงหน้า1อาทิตย์เลยนะครับ จนถึงวันที่ 22 นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กิจกรรมต่อสู้นะครับ หรือกิจกรรมรับเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับ ก็จะมี 2 กิจกรรมนะครับ จะมีสายสืบเลื่องชื่อสลาทานแล้วก็โกเทอร์กับสมบัติที่สูญหายไปนะครับ อยู่ในหอคอยโซกาเลสนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 นะ จนถึงวันที่ 16 นะครับ ยังก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เพชรฟรีรอบนี้ 4 เม็ดนะ สุดท้ายแล้วนะครับ แก้ไขบั๊กนะ ปัญหา passive สัตว์อสูรลดเกรดถ้าไม่ตายไม่ปรับใช้ตามปกติในสงครามสัตว์อสูรราตาโทสนะครับ ชั้น 3 เฟส 3 นะ อันนี้ผมยังไปไม่ถึงก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมีบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ระหว่างรอตัวละครใหม่ที่จะเข้าอาทิตย์หน้านะ ส่วนใครที่รอชั้น 2 ของลาตาโทสอยู่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้ลงประมาณวันพุธนะครับส่วน น่าจะประมาณวันพุธนี้นะครับ จะลงชั้น 2 นะ ใครที่รออยู่ก็ ประมาณวันพุธนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รอสงครามสัตว์อสูรอย่างลาตาโทสชั้น 2 ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ